สวัสดีค่ะ ลัคนาพฤษภทุกท่านคะถ้าคุณรู้ลัคนาและคุณเข้ามาอยู่ในคลิปนี้นั่นหมายความว่าคุณรู้เวลาเกิด ยินดีต้อนรับนะคะ สู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงของคนลัคนาราศีพฤษภ นะคะ ในกลุ่มของชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีความเขาเรียกว่าสำคัญแยกย่อยออกไป ไม่ว่าจะเป็นอายุเพศนะคะ บุญกุศลหนุนดวงคนเราไม่เหมือนกัน การสะสมสร้างในภพปัจจุบันเรื่องของการทำบุญก็ไม่เหมือนกัน การทำชั่วก็ไม่เหมือนกัน กรรมดีกรรมชั่วแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้เปิดใจกว้างๆหมอว่าไม่ได้เอาดวงของลัคนาพฤษภคนใดคนหนึ่งมาตั้ง หมอว่าดูแบบภาพรวมเป็น general meaning นะคะ เป็นภาพรวมใหญ่ๆมากๆเลย ดังนั้นคลิปนี้มีโอกาสเกิดกับคุณ 100% ก็มีโอกาสเกิดมาแล้ว หรือไม่เกิดเลยก็ได้ หรือเกิดเพียงบางส่วน เอาเป็นว่าเรารู้เท่าทันดวงชะตาและวางแผนการใช้ชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 อย่างมีสติก็แล้วกันนะคะ มาค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภขา ถ้าคุณชอบดูดวงแบบราศีหมอว่าทำเสร็จเรียบร้อยประจำเดือนกุมภาพันธ์64 อยากดูราศีดูราศีได้ อยากดูแบบลัคนาดูลัคนาได้ หรือดูควบคู่กันสามารถทำได้นะคะ เอาที่เราชอบ หรือใครที่เป็นหนุ่มโสดสาวโสดชาวราศี พฤษภหมอว่าก็แยกคลิปออกไป เพราะเราจะดูว่าคุณติดวิบากกรรมไหมและลักษณะแบบไหนที่จะเข้ามาในดวงของคุณในช่วงเดือนกุมภานะคะ และในกลุ่มชายรักชายโดยไพ่เกทาโร่ชาแนลชี้นำทางนะคะ เป็นการดูแบบราศีธาตุถ้าคุณชอบดูแบบนั้นก็เลือกแบบนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันแบบลัคนาพฤษภในการดูดวงแบบจักรราศีและใช้ตำแหน่งของไพ่ทาโร่เป็นการชี้นำทางการพยากรณ์ ชาวลัคนาพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 คุณมีดวงของการรอคอยการเงินนะคะ มีดวงของการลงทุนอะไรก็ตาม มักจะรอคอยในเรื่องของผลกำไร รอคอยในเรื่องของการบรรลุวัตถุประสงค์ เรื่องงานก็รอคอย เรื่องเงินก็รอคอย และเรื่องของการกู้หนี้ยืมสิน หรือว่าการกู้แบงก์หรือการลงทุนทำอะไรสักอย่างเพื่อ รอหรือการระบายสต็อกก็รอ ช่วงนี้เป็นการรอแต่เป็นการรอที่มองเห็นผลที่ดีนะคะ เป็นการรอที่คุณมีโอกาสได้เงิน เป็นการรอที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ แต่ถ้าคุณรอเรื่องของการเงิน นั่นหมายความว่าทุกอย่าง มันอาจจะต้องใช้เวลาและถูกต้องตามกระบวนเอกสารสัญญา ถ้าคุณไป กู้เงินในเรื่องของธนาคารสถาบันการเงินต่างๆ ประนอมหนี้ผ่อนชำระสินค้าผ่อนค่าบ้านนะคะ หรือว่าคุณรอในเรื่องของการรีไฟแนนซ์อะไรสักอย่าง มันจะมีเขาจะตรวจเอกสารคุณมากหน่อยนะคะแต่หมอว่าเชื่อว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีเพียงถ้าคุณทำทุกอย่างถูกต้องอย่าใจร้อนเขาเรียกเพิ่มเติมเอกสารคุณต้องไปนะคะและคุณให้ความร่วมมือที่ดีคุณก็จะได้รับการตอบรับที่ดีหมอวาดบอกได้เลยว่าอะไรที่เกี่ยวกับรอเรื่องของสถาบันการเงินจะติดแค่เรื่องเอกสารเท่านั้นถ้าคุณเตรียมพร้อมที่ดีรับรองผ่านคนที่ลงทุนในเรื่องการค้าขายอะไรก็ตามแต่นะคะชาวลัคนาพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์64ถ้ารอคอยในเรื่องของการสต็อกสินค้าอยากระบายของรอนิดนึงนะคะรอนิดนึงมันจะดีที่สุดเนี่ยมันจะค่อยเป็นค่อยไปทีละเรื่อยๆแต่มันจะไม่ก้าวกระโดดหรือเป็นกราฟที่พุ่งจะขายดีวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้อาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้นไม่ใช่ดวงลัคนาพฤษภจะต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆระบาย ต้องรออาจจะเป็นการสต็อกของมากหน่อยลงทุนมากหน่อยรอหมดเลย แต่การรอคอยได้แต่การรอคอยมันดีตรงที่ดวงคุณไม่ได้นิ่งการรอคอยของคุณมันจะเป็นการรอคอยที่มีการระบายแต่มันช้านะคะคุณอย่าใจร้อนก็แล้วกันนะคะระหว่างนี้นะคะคุณชาวลัคนาพฤษภอารมณ์ความรู้สึกของคุณในพูดถึงเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์ของลัคนาพฤษภจะค่อนข้างเป็นไปในเรื่องของความเบื่อความวุ่นวายปีกวิเวกหยุดใช้เงินนะคะแล้วก็พยายาม ทำยังไงก็ได้ให้มีรายรับมากกว่า1ทางหรือพยายามเพิ่มความรู้หรือพยายามหาของมาขายหรือพยายามหารายได้เสริมจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับความคิดและอารมณ์ของชาวลัคนาพฤษภประจำ เต็มเดือนของเดือนกุมภาพันธ์64นี้เลยเพราะฉะนั้นค่อยๆใจเย็นๆชาวลัคนาพฤษภเนี่ยจะเบื่อจะเริ่มเบื่อสังคมเพราะว่าอะไรใครที่ตอแหลลัคนาพฤษภดูออกใครที่ หวังพึ่งหวังกอบโกยหวังเอาเปรียบลัคนาพฤษภจะค่อยๆดีดตัวเองออกมาค่ะเพราะรู้แล้วว่าถ้าเรา เข้าไปยุ่งกับคนพวกนี้เราก็มีแต่เสียเปรียบแล้วก็เครียดแล้วก็คิดมากเพราะชาวลัคนาพฤษภเป็นคนที่ใจอ่อนนะคะดังนั้นแล้วเป็นคนที่จิตอาสามักจะช่วยเหลือผู้คนแม้ตัวเองจะลำบากก็ตามเพราะฉะนั้นต้องปิดกั้นตรงนี้นะคะอารมณ์คุณต้องปิดกั้นถ้าคุณไม่ปิดกั้นคุณก็จะมีเรื่องคนอื่นมาทำให้คุณเวียนหัวอีกทั้งๆที่เรื่องของตัวเองก็จะเอาตัวไม่รอดอันนี้เตือนไว้นะคะลัคนาพฤษภนะคะทีนี้เราไปดูในเรื่องของ ครอบครัวความรักความสัมพันธ์นะคะครอบครัวความรักความสัมพันธ์จะค่อนข้างไปในทิศทางที่ ดีอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่า ลัคนาพฤษภเนี่ยจะมีโอกาส ไม่เข้าใจ อึดอัดใจกับ บุคคลภายในครอบครัวในเรื่องของการใช้เงินมือเติบนะคะหรือหงุดหงิดตัวเราเองก็ได้ที่เราใช้เงินมือเติบแล้วเดือนนี้มันกลับกลายเป็นว่ามีโอกาสติดลบต้องรอคอยเงินเดือนสังเกตนะคะจะมีความว่ารอคอยเกิดขึ้นในลัคนาพฤษภตลอดเวลาดังนั้นคุณติดลบแล้วคุณต้องหยุดจ่ายแล้วหรือว่าครอบครัวคุณทำไมจ่ายเงินเก่งจังทำไม ใจร้อนในการซื้อของเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ลัคนาพฤษภจะเบื่อเบื่อก็อาจจะมีความอึดอัดกับคนในครอบครัวได้บ้างนะคะส่วนอาชีพของชาวลัคนาพฤษภที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะอาชีพที่โดดเด่นของชาวลัคนาพฤษภจะเป็น อาชีพที่เกี่ยวกับ โอ้โหเขาเรียกว่า ต้องรอต้องใจเย็นๆมันเหมาะกับคนที่กำลังเรียนรู้อะไรอย่างเช่นคุณอยากลงทุนหุ้นสักตัวหนึ่งคุณอยากลงทุนทำอะไรหรือว่าเรียนรู้ที่จะทำอะไรเป็นอาชีพเสริมมันคือช่วงของเวลาของการรอนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสลงเรียนหาความรู้เพิ่มเติมหรือเพิ่มช่องทางการค้าขายด้วยการศึกษาหาความรู้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ คนที่มีอาชีพเกี่ยวกับการสอนจะค่อนข้างมีเงินนะเพราะฉะนั้นลัคนาพฤษภดวงที่เป็นครูบาอาจารย์ดวงที่เกี่ยวกับอาชีพการสอนพิเศษดวงที่เกี่ยวกับความสามารถพิเศษจะสามารถสร้างเงินได้นะคะจะสามารถสร้างเงินได้อันนี้บอกไว้ได้เลยคนที่มีความสามารถพิเศษส่วนตัวคุณหมอที่เปิดคลินิกส่วนตัว คนที่แล้วก็สามารถจัดการตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งใครอันเนี้ยจะมีรายได้เข้ามาแต่ถ้าลัคนาพฤษภที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะตอนนี้ก็จะเครียดแล้วก็รอในเรื่องของการระบายสินค้าอันนี้ต้องเพิ่มช่องทางแล้วแต่ดวงของคุณว่ามีความขยันมากน้อยแค่ไหนคุณต้องเพิ่มช่องทางออนไลน์มากขึ้นมันก็จะดีนะคะและชาวลัคนาพฤษภที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเป็นพวกยูทูบเบอร์ ไม่ใช่อาชีพที่เกี่ยวกับว่าเป็นแอดมินเพจเกี่ยวกับการค้าขายอันเนี้ยจะมีคนอยากได้ตัวคุณมากอาชีพเกี่ยวกับการคิดโปรแกรมในการค้าขายเขาต้องการคุณไปลงโปรแกรมประจำร้านเนี่ยแหละค่ะความสามารถพิเศษของชาวลัคนาพฤษภจะนำพาการเงินมาให้โดยไม่ต้องรอ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ มีการสต็อกของ และต้องการรอระบายอันนี้คงต้องรอก่อนนะคะอันนี้ต้องรอและใจเย็นๆแต่คุณต้องเพิ่มช่องทางในเรื่องของออนไลน์มากขึ้นแล้วมันจะส่งผลไปในทิศทางที่ดีทีนี้ในระหว่างที่คุณทำตรงนี้อาชีพเหล่านี้ที่หมอวาดพูดมาเนี่ยนะคะอาจจะไม่ครบหมดเนาะแต่เป็นอาชีพที่ค่อนข้างเห็นแล้วชัดมันจะแบ่งลักษณะของอาชีพออกมาแต่ชาวลัคนาพฤษภอย่าลืมว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคในดวงของคุณก็คือความใจอ่อนเพราะฉะนั้นอย่าใจอ่อนกับคนที่มาขอหยิบยืมเงินในเวลานี้หรือให้เราค้ำประกันในเวลานี้นะคะอย่าใจอ่อนกับ เรื่องไม่เป็นเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยภายในครอบครัวนะคะและสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือระมัดระวัง คนที่ ไม่ซื่อสัตย์แล้วมาขอให้เรา เล่นแชร์เอ่ยเล่นหุ้นเอ่ยเล่นอะไรแบบนี้โดยที่มันไม่ใช่ความสามารถจากตัวของคุณเองต้องระวังนี่คืออุปสรรคที่มีโอกาสทำให้คุณเสียเงินเสียทองและเสียเงินเก็บได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะคนเรามีทั้ง ด้านดีแล้วก็มีทั้งอลิก็คือความที่เป็นตัวตนของคุณความใจอ่อนของคุณนั่นแหละคืออุปสรรคในการใช้ชีวิตนะคะในเรื่องของสุขภาพชาวลัคนาพฤษภให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับ อาการปวดเมื่อยช่วงหัวไหล่บ่าเอ็นตึงหรือคนที่เป็นออฟฟิศคนที่นั่งทำงานออฟฟิศบ่อยๆระมัดระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมโรคเก่าจะกำเริบอาการปวดคอต้นคอจะกำเริบมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูความการเงินกันบ้างการเงินของชาวลัคนาพฤษภในช่วงกุมภาพันธ์64มันจะโดดเด่นคือมันจะดีบอกว่าไม่ได้เหมาว่าทุกคนจะต้องดีทั้งหมดแต่มันมีโอกาสที่ดูดีในช่วงของสัปดาห์แรกและไปอีกทีหนึ่งก็คือการประคองการเงินไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบร้อนใช้จ่าย ถ้ามีสต็อกของค่อยๆระบายนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนใช้จ่าย ให้คุณระมัดระวังเรื่องของความใจอ่อนของคุณก็แล้วกันนะคะจะนำการสูญเสียการเงินมาให้แม้กระทั่งที่ดินหรือบ้านก็มีโอกาสต้องเสียเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครหรืออย่าลงทุนอะไรพิเศษในช่วงของเดือนกุมภานี้นะ แล้วอยากจะเตือนเรื่องนิดนึงนะคะในเรื่องของอริที่เป็นเพศซึ่งทุกคนมีโอกาสเจอได้หมดแต่อย่าไว้ใจนะคะอย่าไว้ใจคนที่เป็นเพศหญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้าเป็นเพศหญิงอาจจะต้องคิดแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็ไต่ตองก่อนที่จะตัดสินใจพูดหรือลงทุนทำอะไรด้วยหรือปรึกษาหารือหรือขอคำแนะนำจากเขาอาจจะต้องไตร่ตรองให้มากหน่อยนะคะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภชาวลัคนาพฤษภจะมีโชคลาภเกี่ยวกับที่ดินนะคะโชคลาภเกี่ยวกับที่ดินเลขที่ที่เกี่ยวกับที่ดินถ้าอยากค้าขายที่ดินก็อาจจะมีข่าวดีทางออนไลน์ว่ามีคนสนใจประกาศขายทางออนไลน์ก็จะเป็นช่วงปลายเดือนนะคะแล้วแต่ดวงชะตาด้วยคุณมีโอกาสได้ถูกรางวัลหรือว่ามีโอกาสลาภลอยในเรื่องของที่ดินในเรื่องของการถูกหรือว่าใครเป็นหนี้คุณก็จะเอาเงินมาคืนคุณแต่ต้อง เขาเรียกว่าเป็นในเครือพี่น้องนะก็มีโอกาสเอามาคืนคุณได้ในบางส่วนด้วยนะคะอยากเสี่ยงโชคก็เลขเกี่ยวกับที่ดินโฉนดที่ดินเลขที่บ้านนะคะสามารถเสี่ยงโชคได้ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของ ความเครียดและความกังวลของคุณนะคะเรามาระวังปิดกั้นตัวเองจากสื่อโซเชียลบางสื่อที่มันไม่ได้ประเทืองปัญญาเราเพราะบางครั้งคุณไปดูเนี่ยมันก็จะส่งผลให้อารมณ์และความรู้สึกของคุณมันหดหู่เข้าไปอีกเพราะคุณอาจจะมีเรื่องของการรอคอยอะไรบางอย่างการศึกษาต่อในต่างประเทศอาจจะต้องหยุดเอาไว้ก่อนนะคะการทำธุรกิจหรือสั่งออเดอร์อะไรใหม่ๆอาจจะต้องหยุดเอาไว้ก่อนคู่รักนะคะคนที่เป็นหนุ่มโสดสาวโสดของชาวลัคนาพฤษภมีโอกาสพบเจอความรักไหมไม่มียังไม่เด่นขนาดนั้นนะคะแม้กระทั่งการพบเจอความรักออนไลน์ก็อาจจะเป็น คนไม่จริงจังและไม่จริงใจกับเราด้วยนะคะ ในเรื่องของคู่รักนะคะ จะมีโอกาสทะเลาะกันคู่รักคิดไม่ซื่อนะคะ สามีภรรยาอาจจะมีการทะเลาะกันในเรื่องของ การไม่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ ก็เรื่องแบบสามีเป็นคนเข้มงวดในเรื่องของสุขภาพ ภรรยาไม่เข้มงวด ลูกไม่เข้มงวดอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะมีข้อตกลงเกิดขึ้น อาจจะแบบหงุดหงิดใส่กันได้ในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ เรามายืนยันด้วยไพ่อีกชุดหนึ่งไพ่ชุดนี้จะให้ในเรื่องของการเอาตัวรอด และก็กำลังใจของชาวลัคนาพฤษภนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใบแรกจะตอบโจทย์ชาวลัคนาพฤษภว่าอย่างไร รอโอกาส โอ้โห ถ้าทุกคนที่ตั้งใจดูคลิปหมอวาสหมอวาสจะพูดคำว่ารอตลอด และไพ่ชุดนี้ก็ขึ้นมาค่ะ รอโอกาสนิ่งๆ อย่าลงทุนอะไรเยอะ คุณมีหน้าที่รอนะคะ รอและให้ผ่านเดือนนี้ประคับประคองไป ถ้าทุกคนดูคลิปหมอวาสหมอวาสพูดคำว่ารอตลอดกับชาวลัคนาพฤษภนี่คือไพ่ชุดหนึ่งที่ตอบโจทย์ เราไปดูใบที่2นะคะ ใบที่2เก็บหอมรอมริบประหยัดได้ประหยัดประคองได้ประคอง ประคองการเงินได้ต้องประคอง ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการวางแผนการเงินนะคะ ไพ่บอกทางรอดใบที่3ค่ะ สร้างรากฐานนะคะ เรามาดูใบสรุปของไพ่เตือนคุณ ทุกอย่างคุณต้องรอโอกาสนะคะ ใบที่2เก็บหอมรอมริบวางแผนการเงินประคองการเงินให้ดีนะคะ และใบที่3สร้างรากฐานก็คือการเขาเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณประคองและหาข้อดีข้อด้อย หาข้อเสียของธุรกิจของคุณ หาข้อดีที่จะสร้างรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่ง และคุณค่อยๆพัฒนาตัวเอง นี่คือช่องทางทางออกของคุณคือรอ เก็บ สร้างในอนาคตค่ะ รอเก็บสร้างในอนาคต ถ้าลัคนาพฤษภอยากรอดในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 2021 คุณต้องใช้สิ่งนี่คือบทสรุปและกำลังใจแล้วแนวทางเอาตัวรอด และการใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทประจำเดือนกุมภาพันธ์ 64 อย่างแน่นอนค่ะ นี่คือการดูดวงของหมอว่าถ้าชอบแบบนี้นะคะ พูดแบบนี้ขอให้ทุกคนกด Subscribe แล้วก็แชร์ออกไปให้กับชาวลัคนาพฤษภเพื่อนของเราวันหนึ่งที่คุณติดอยู่ในกับดักบางอย่าง หาทางออกไม่ได้ คุณอาจจะได้รับการแชร์และบอกต่อสิ่งดีๆ โดยไม่คาดฝัน คุณก็หาทางรอดได้ด้วยเหมือนกัน บุญกุศลแบบนี้มันก็ดีนะคะ ถ้าจะทำให้เพื่อนของเราที่เป็นลัคนาพฤษภที่เราไม่รู้จัก เขาได้เปลี่ยนชีวิตตัวเอง ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง เดี๋ยวคลิปหน้าชาวลัคนาพฤษภเราไปดูกันในหลากหลายเรื่องราวนะคะ ใครอยากเรียนไพ่ยิปซี ใครอยากเรียนตัวเลขเสริมดวงอาชีพ ทักถามหมอวาสตอนนี้หมอวาสเปิดสอนออนไลน์ เดี๋ยวจะประกาศอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับวันนี้หมอวาสลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ